ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับโอ้โหรายงานล่าสุดกองทัพเรืออาละวาดครับสามารถตีแตกบ้านสามหลังได้สำเร็จสถาปนาธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสาครับพร้อมกับทำเอารบพิเศษเขมรแตกกระเจิงจุดนั้นมีฐานใหญ่ของเขมรถึง5จุดด้วยกันแต่ว่าหน่วยนาวิกซีรีคอนหรือว่าอีกหลายๆหน่วยเนี่ยก็จัดหนักจัดเต็มครับระดมยิงถล่มทั้งคืนจนสามารถยึดเบ็ดเสร็จกับพื้นที่บ้านสามหลังพร้อมกับรายงานจากพื้นที่กองทัพภาคที่2ครับไทยเราก็สามารถทำลายรถถัง10คันรวดและตีฝ่าทุกแนวรบยังระอุอยู่ในตอนนี้โดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องอัปเดตกันเลยครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันที่14ธันวาคมนี้นะครับก็เป็นข่าวดีตั้งแต่ช่วงเช้าเลยกับหน่วยนาวิกของไทยเราที่สามารถยึดคืนพื้นที่บ้านสามหลังได้สำเร็จในโซนจังหวัดตราดครับปักธงชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยก็เป็นการรายงานจากโฆษกกองทัพเรือเองนะครับที่ออกมาเปิดเผยว่าด้านกองทัพเรือนั้นโดยเฉพาะกองบัญชาการป้องกันจันทบุรีตราดครับได้เปิดปฏิบัติการทางทหารเพื่อที่จะยึดคืนบ้านสามหลังในตำบลชำรากซึ่งเป็นพื้นที่ที่ฝ่ายเขมรนั้นลุกล้ำเข้ามาอยู่ดินแดนของเรานานนับ10ปีแล้วการปฏิบัติดังกล่าวครับเริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้ามืดของวันนี้เลยและมีการปะทะกันอย่างหนักหน่วงในพื้นที่จนที่สุดในเวลา 7:20 น.ครับกองทัพเรือก็สามารถเข้าควบคุมและก็ยึดพื้นที่ดังกล่าวเอาไว้ได้แล้วและขับไล่กองกำลังฝั่งกัมพูชาเนี่ยออกจากพื้นที่ได้ทั้งหมดพร้อมกับดำเนินการปักธงชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อแสดงถึงว่าเราครอบครองตรงนี้เราสถาปนาตรงนี้แล้วก็เป็นแผ่นดินไทยของเราอยู่ตรงนี้แม่สุดยอดจริงๆกับกองทัพเรือนะครับขนลุกเลยนะจุดนั้นเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกไปหลายคลิปว่าเราเสียเปรียบมากๆเพราะว่าอยู่ในเชิงที่ต่ำกว่านะครับเขมรอยู่จุดที่สูงกว่าแต่ว่าสถานการณ์ในพื้นที่ยังคงไม่สงบนะครับเราเนี่ยยึดพื้นที่บ้านสามหลังได้แต่ว่าฐานเขมรมันอยู่ใหญ่มากกับ5ฐานในตรงนั้นซึ่งพื้นที่โดยรอบเนี่ยยังคงมีการปะทะกันอยู่เป็นระยะจากการที่เขมรพยายามตอบโต้ใส่ฝ่ายไทยเราก็ต้องบอกเลยว่าพื้นที่บ้านสามหลังครับเขมรมีการระดมยิงจรวด BM21 เนี่ยจำนวนมากพุ่งเป้าเข้าพื้นที่บ้านชำรากเลยนะครับเสียงระเบิดดังต่อเนื่องตลอดทั้งคืนดูเดือดกันมากๆนะครับอย่างว่าแหละถ้าเกิดเขมรจะเสียพื้นที่ตรงไหนเขาจะระดมยิง BM แบบหนักหน่วงมากๆสังเกตได้เลยเพราะว่าหลายพื้นที่และที่ผมสังเกตมาตั้งแต่กองทัพภาคที่2กองทัพภาคที่1อย่างบ้านหนองยาแก้วเนี่ยก็ระดมยิงหนักนะครับกับบ้านสามหลังก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ดวลปืนใหญ่ภาคพื้นกันแบบสนั่นหวั่นไหวครับแล้วเราก็มีการปฏิบัติการร่วมกับกองทัพอากาศ F16 ครับทำไข่ร่วงใส่ฐานเดมันเขมรเนี่ยรัวๆจนถึงขั้นแนวแตกจนได้พร้อมกับเมื่อคืนนี้ครับยังมีโดรนของเขมรเนี่ยที่บินว่อนแบบติดระเบิดเข้าพื้นที่ลึกเข้ามาแนวชายแดนหลังไทยเราก็เรียกว่าเป็นการอัปเดตที่ชื่นมื่นและก็ชื่นใจมากๆนะครับและบอกได้เลยว่าการที่เขมรจะมายึดคืนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าเกิดไม่มีรบพิเศษเข้ามาช่วยขนาดรบพิเศษของเขมรทั้ง 911 และก็ BHQ ก็ยังเอาไม่อยู่นะครับเรียกว่าแตกกระเจิงไปทั้งฐานกับบริเวณบ้านสามหลังครับแต่จุดนั้นเนี่ยเราก็ ยังเสียเปรียบอยู่ในเชิงพื้นที่นะทางเรือหลวงเทพาก็ระดมยิงใส่อย่างหนักหน่วงอาละวาดกันหนักมากๆในโซนกองทัพเรือครับตอนนี้คงอยู่ในช่วงการรักษาที่มั่นพื้นที่เอาไว้นะครับซึ่งเราก็น่าจะรักษาได้เนื่องจากเขมรมีฐานที่มั่นคงอยู่แล้วกับพื้นที่นั้นแต่หนึ่งสิ่งที่ต้องระวังไว้เลยครับก็คือการที่มันเนี่ยจะระดมยิงปืนใหญ่ใส่จุดที่มั่นของเราเพราะอย่าลืมว่าเขมรเคยอยู่มาก่อนแล้วพิกัดต่างๆเนี่ยเขมรมีไว้หมดแล้วนะครับว่าเราจะหลบบังเกอร์ตรงไหนบ้างเราจะอยู่จุดไหนบ้างก็ขอให้ปลอดภัยกับหน่วยนาวิกกองทัพเรือของไทยเรานะครับเอาล่ะมาตามต่อกันอีกเรื่องราวหนึ่งครับมาพูดถึงสถานการณ์สู้รบในพื้นที่กองทัพภาคที่2กันหน่อยรายงานล่าสุดอย่างเป็นทางการครับพื้นที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นั้นตอนนี้ก็ยังเกิดการปะทะกันอย่างดุเดือดบริเวณพื้นที่ปราสาทคณาและช่องระยีซึ่งฝ่ายไทยเรารอบนี้เนี่ยมีการเปิดก่อนยิงตอบโต้ตั้งแต่เวลา 4:00 น.เลยและก็ยังมีการยิงต่อเนื่องจนถึงขณะนี้เลยบวกกับอีกจุดหนึ่งครับพื้นที่ปราสาทตาควายในตอนนี้โอ้โหยังคงตึงกำลังกันอย่างเข้มงวดนะครับแล้วก็มีคลิปวิดีโอออกมานะกับฝั่งทหารเขมรเองที่อยู่ในฐานที่มั่นของตัวเองครับในบริเวณปราสาทตาควายได้ใช้อาวุธยิงของไทยเราจากจุดตั้งรับดูแล้วเนี่ยเขมรก็ชิวเหมือนกันนะครับน่าจะเป็นหน่วยรบพิเศษนะเพราะว่าทั้งท่าทางต่างๆนานาเนี่ยความพร้อมสูงมากกับปราสาทตาควายนะครับมีการขึงตาข่ายป้องกันโดรนแล้วก็มีบังเกอร์ที่หนาแน่นอีกต่างหากโดยเป็นรายงานจากกองทัพภาคที่2ครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงมากันทุกพื้นที่เลยนะเริ่มจากพื้นที่ช่องบกกันก่อนครับกองทัพภาคที่2ก็บอกว่ามีการยิงแบบประปรายและเราก็อยู่ในสถานการณ์ที่เฝ้าระวังเหมือนเราจะควบคุมไว้แล้วเนี่ยประมาณ 80% นะครับพื้นที่ช่องอันม้าเราสามารถควบคุมเอาไว้ได้แล้วอยู่ระหว่างปฏิบัติการต่อเนื่องกับภารกิจยังมีพื้นที่ซัมแต่ครับอันนี้เราก็ควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้แล้วอยู่ระหว่างสถาปนาพื้นที่และภูมะเขือช่องโดนเอาพลานยาวพลานหิน8ก้อนเขมรยังคงมีการยิงจรวด BM21 ครับเข้ามาพื้นที่อยู่เป็นระยะซึ่งฝ่ายเราตอนนี้ก็ยึดครองพื้นที่เอาไว้ได้อยู่ส่วนช่องจอมช่องเปรอช่องระยีเราก็สามารถควบคุมเอาไว้ได้แล้วอยู่ระหว่างสถาปนาที่มั่นเพื่อที่จะตีตอบโต้เขมรส่วนช่องสงำนะครับตอนนี้เราก็ยังเฝ้าระวังไม่มีการปะทะเกิดขึ้นและในพื้นที่ปราสาทคณาครับไทยเราสามารถควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้ทำลายบันไดสวนหัวเรียบร้อยแต่การสู้รบเนี่ยยังคงมีอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิมอย่างที่ผมรายงานไปและก็พื้นที่ปราสาทตาเมืองทมครับมีการปะทะด้วยอาวุธเล็งตรงและก็ปืนใหญ่อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันส่วนพื้นที่ช่องสายตะกูครับการรบเนี่ยก็มีการปะทะกันแบบประปรายและก็พื้นที่ช่องกลางการรบก็ยังประปรายเหมือนกันส่วนพื้นที่ตาควายเนี่ยเรียกว่าเป็นพื้นที่สีแดงเลยมีการรบปะทะกันหนักทั้งอาวุธเล็งตรงวิถีโค้งโดนโจมตีซึ่งฝ่ายไทยเรากับฝ่ายเขมรเองก็ยังอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะครับยังไม่มีการรุกคืบเข้าไปจุดไหนด้วยกันแต่ที่แน่เท่าที่ผมทราบมาเนี่ยคือเราถล่มกันแหลกลานทั้งเนิน350ทั้งบริเวณรอบปราสาทและก็ยังมีการสรุปสิ่งที่เราทำลายเขมรไปในห้วงเวลาการรบกันครับกลายเป็นว่าทั้งคลังน้ำมันคลังกระสุนและคลังอื่นๆของเขมรรวมถึงฐานปฏิบัติการเนี่ยเละเป็นจุนและเรียงตั้งแต่บก.ควบคุมครับเราสามารถทำลายทั้งหมด10ฐานก็คือเป็นการบัญชาการของเขมรที่เราสามารถทำลายได้และก็มีฐานทหาร14ที่หลุมระเบิดครับเราทำลายไปทั้งสิ้น6หลุมฐานที่ตั้งปืนใหญ่2ที่ คลังกระสุน 3 ที่ครับ คลังน้ำมัน 1 ที่ ฐานที่ตั้งสแกมเมอร์ 2 ที่ และบังเกอร์ 10 ที่ รวมทั้งหมดที่เราทำลายฐานที่มั่นเขมรไป 48 ที่เลย ยังมีเกี่ยวกับอาวุธหนักยุทโธปกรณ์นะครับ เราก็สามารถทำลายรถถังของเขมรทั้งหมด 10 คันครับ โดรนทั้งหมด 64 ลำ BM21 1 คันครับ เสา anti-drone 4 ต้น ปตอเนี่ย 4 กระบอก ระบบควบคุม anti-drone 1 ชุด รถบรรทุก 6 คัน เสาสัญญาณอีก 1 ต้นครับ ปืนใหญ่ 1 กระบอก ปืนครก 6 กระบอก และทหารกัมพูชาตอนนี้ที่มีรายงานนะครับ คาดการณ์ออกมาว่า 181 ราย นี่เป็นรายงานจากกองทัพภาคที่ 2 โดย 1 จุดที่เราต้องสถาปนาและก็ควบคุมเบ็ดเสร็จ 100% ครับ ก็น่าจะเป็นช่องอันมะ ตอนนี้เนี่ยเราเรียกว่าควบคุมเนินทุกเนินกลับมาเป็นของเราแล้วนะครับ เหลือไปที่ในช่องอันม้าบริเวณใกล้ๆกับตลาดเขมร ซึ่งทางขวาเนี่ยมันมีฐานใหญ่ของเขมรอยู่แบบขนาดใหญ่มากนะครับ ถ้าเกิดเราเคลียร์ตรงนี้ได้ ก็จะถือว่าปิดเกมสมบูรณ์สำหรับที่นี่ ส่วนคาสิโนเก่าที่อยู่ในบริเวณช่องอันม้าเนี่ยที่เป็นฐานที่ตั้งบัญชาการกัมพูชาครับก็ถูกทิ้งระเบิดทำลายไปตั้งแต่ช่วงแรก แต่ว่าก็ยังมีรายงานล่าสุดเหมือนกันนะครับว่าเขมรมีการขนปืนใหญ่มา2กองพันคือเอามาเยอะเพราะว่าเหมือนเราจะทำลายไปเยอะเช่นเดียวกัน ส่วนอีกหนึ่งพื้นที่ก็เป็นกองทัพภาคที่1ครับตอนนี้บ้านหนองจานบ้านคลองแผงเราก็ยังคงต้องตีเพื่อที่จะยึดครองเอามาให้ได้ นี่ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดเลยครับกับสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่14 ธันวาคมเอาง่ายๆเลยก็คือเป็นสงครามเต็มรูปแบบแล้วไม่ว่าจะเป็นบกอากาศหรือว่าเรือส่วนใหญ่เราสามารถควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้แล้วครับและอาจจะบังคับเขมรเนี่ยเข้ามาอยู่ในการควบคุมของไทยเราได้ด้วยในการเดินเกมแต่ว่าเรื่องยากอีกหนึ่งเรื่องครับก็คือการรักษาที่มั่นเพราะหลายต่อหลายครั้งเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะยึดเนินตัวปราสาทได้หรือว่ายึดพื้นที่ต่างๆได้แต่เขมรก็คือรู้พิกัดหมดแล้วนะครับเพราะว่าอยู่มานานมากแล้วบางครั้งบางช่วงเนี่ยมันก็อาจจะเป็นกลลวงของเขมรที่อยู่ดีๆปล่อยให้เรายึดแบบนี้แล้วถอยแบบร่นออกมาแต่ว่าปืนใหญ่หลังแนวครับก็มีการล็อกพิกัดยิงถล่มหลังจากที่เราเข้ายึดครองพื้นที่ได้ซึ่งก็ทำให้เราต้องถอนตัวโดยเหตุนี้เองครับกองทัพไทยเราเนี่ยก็มีการแก้เกมหลายต่อหลายครั้งเหมือนกันโดยการส่งหน่วยปืนเล็กหรือว่าทหารพรานเนี่ยเดินแทรกเข้าไปตรงหาที่ตั้งปืนใหญ่ของเขมรเลยที่ถล่มเราในบริเวณแนวหลังและก็บอกพิกัดให้ปืนใหญ่เราเนี่ยถล่มปืนใหญ่ของเขมรได้แล้วบีบบังคับนะครับให้เขมรถอยร่นออกจากแนวระยะยิงปืนใหญ่ในบริเวณที่เราสามารถยึดครองเอาไว้ได้ก็เรียกว่าต่างฝ่ายต่างรู้กันดีโดยเฉพาะพิกัดเนี่ยเขมรก็รู้พิกัดไทยเราก็รู้พิกัดแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราสามารถผลักดันเขมรออกจากระยะยิงแนวปืนใหญ่ได้นะครับทั้งเครื่องบินรบหรือว่าการแทรกซึมของเราเนี่ยสามารถทำได้ดีก็เลยทำให้เขมรครับถอยร่นและยิงปืนใหญ่มาบริเวณพื้นที่เราอยู่ไม่ได้ระยะยิงมันไม่ถึงนี่ก็เป็นรายงานเพิ่มเติมออกมาครับก็เดี๋ยวยังไงหลังจากนี้คงต้องเฝ้าระวังและติดตามกันอย่างต่อเนื่องใกล้เป็นความจริงแล้วครับใกล้จะถึงเส้นปฏิบัติการ1ต่อ 50,000 แล้วยังไงรออัปเดตติดตามเฝ้าระวังกันนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
តបាញ់
12ចេញដូចចាំជួយការពារខ្ញុំដាក់ក្របនេះ
ដាក់ឲ្យអោនបិទជាបង
មួយមួយអង
ស៊ឺដាក់ពាក់កណ្ដាលតម្លាក់ចូលពាក់កណ្ដាលចាំតម្លាក់
ពាក់ដាក់ដៃធ្វើមួយមួយរួចប្លែងមក
តលេងហេ
មកអេ
មក។